บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ภารกิจทั้งหลายในโลกนี้ ส่วนใหญ่แล้ว เป็นภาระที่เกี่ยวข้องกับการทำมาหาเลี้ยงชีพในแต่ละวัน มวลมนุษย์ทั้งหลายต่างวุ่นกันอยู่อย่างนี้นำมายาวนาน ทำให้ลืมภารกิจหลัก ที่แท้จริง ของชีวิต ว่าการเกิดมาสร้างบารมี มาแสวงหาความบริสุทธิ์บริบูรณ์ให้กับตัวเอง โดยการกลั่นจิตใจ ให้ใสบริสุทธิ์ จนกระทั่งเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน เข้าถึงดวงธรรมภายใน ถึงกายในกาย จนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย ทำกิเลสอาสวะนะให้หมดสิ้นไป นี้ก็คือเป้าหมาย ในการมาเกิด ในแต่ละภพแต่ละชาติ เกิดมาก็เพื่อทำอย่างนี้เท่านั้น เรื่องอื่นก็เป็นเรื่องปลีกย่อย เมื่อเรารับทราบกันอย่างนี้แล้วนะ ก็ควรตั้งใจ ทำความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ให้เกิดขึ้นกับตัวของเราเอง โดยการประพฤติปฏิบัติธรรม ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง มีวาระพระบาลี ที่กล่าวไว้ในขุททกนิกาย สุตตนิบาตว่า จาตุติโสอปติโคจะโหติ สันตุสมาโนอิตรีตเรนะ ปริสยานังสหิตาอัจฉัมพี เอโกจเรคะคะ วิสานกโป ภิกษุผู้สันโดษ ย่อมเป็นผู้อยู่เป็นสุขในทิศทั้งสี่ และเป็นผู้ที่ไม่หงุดหงิด สันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้ ย่อมครอบงำอันตรายทั้งหลาย ไม่หวาดเสียว เที่ยวไปคนเดียวดังนอแรด ความสันโดษเป็นทางมาแห่งความสุข เพราะไม่ต้องไปดิ้นรนไขว่คว้า ในสิ่งที่เกินความจำเป็น มีเพียงปัจจัยสี่ไว้หล่อเลี้ยงสังขาร ร่างกายก็พอแล้ว เพราะการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งน่ะ มีทรัพย์สมบัติที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ก็ไม่ได้หมายความว่า ชีวิตของผู้นั้น จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข หากใช้ทรัพย์ไม่เป็น ไม่รู้จักหนทาง หรือวิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง แต่ถ้าหากมีทรัพย์สมบัติแล้วนะ รู้จักใช้ทรัพย์สมบัตินั้น ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ ด้วยการสร้างบารมี เป็นบุญต่อบุญ สมบัติต่อสมบัติ ผู้นั้นก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ อย่างมีความสุข ผู้ที่รู้จักประมาณมัธยัสถ์ประหยัด อดออม ท่านก็เรียกว่าสันโดษ คือให้เราน่ะมีความยินดี พอใจในสมบัติที่หามาได้ ได้น้อยก็ไม่ลุ่มร้อนใจ และ รู้จักใช้อย่างประมาณ เราจะห่างไกลจากความกังวลทั้งหลาย ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่ไม่พร่อง เพราะมีคุณธรรมภายใน คือความมักน้อยสันโดษนี่เอง เหมือนอย่างพระบรมครูของเรา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอยู่สมัยหนึ่ง พระพุทธองค์ได้รับนิมนต์จากพราหมณ์เวรัญชา ให้เสด็จจำพรรษา ที่เมืองเวรัญชา ตลอดพรรษานั้น พระองค์พร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ ได้รับความลำบาก ในเรื่องบิณฑบาตมาก เพราะพญามารได้ดลใจพราหมณ์เวรัญชา และคนทั้งเมืองนำมาให้ใส่บาตร ไม่ให้ทำบุญแม้ข้าวทัพพีเดียว ก็ดลใจไม่ให้ถวาย แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม พระพุทธองค์ก็อาศัยขันติธรรม มีความสันโดษ ไม่คิดที่จะไปแสวงหาอาหารที่อื่น แม้ว่า จะมีพระอรหันตสาวกหลายรูป เข้ามากราบทูลว่า จะขออาสาพาหมู่ภิกษุ ไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีป หรือใช้ฤทธานุภาพ พลิกเอาง้วนดินขึ้นมาฉันบ้าง พระองค์ก็ทรงห้ามการแสวงหาอย่างนั้นเสีย ทรงยังอัตภาพให้เป็นไปได้ ด้วยข้าวแดง ที่พ่อค้าม้าได้ถวาย เนื่องจากพ่อค้าม้าน่ะ เดินทางมาถึงเมืองเวรัญชา ภายหลัง จากที่มารได้ดลใจชาวเมืองแล้ว จึงยังไม่ถูกพญามารดลใจ แม้จะลำบากด้วยเรื่องอาหาร แต่พระสาวกก็ดำรงตน อยู่ในพระบัญชาอย่างเคร่งครัด ไม่เดือดร้อนใจเรื่องอาหาร คิดแต่เพียงเรื่องเดียวว่า จะบำเพ็ญสมณธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อออกพรรษาแล้ว พระบรมศาสดาพร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ ก็ได้เสด็จกลับพระนครสาวัตถี ภิกษุสงฆ์ก็ได้สนทนากันในโรงธรรมสภาว่า ดูก่อนอโวโสทั้งหลาย พระตถาคตเจ้า เป็นกษัตริย์สุขุมารชาติ เป็นพุทธสุขุมารชาติ ประกอบไปด้วยอิทธานุภาพเป็นยิ่งใหญ่ เวรัญชพราหมณ์ นิมนต์ไปจำพรรษาอยู่ ตลอดสามเดือน ไม่ได้ภิกษาจากเวรัญชพราหมณ์แม้สักวันเดียว แต่ทรงละความโลภในอาหารได้ ดำรงพระชน เด็กข้าวสำหรับเลี้ยงม้า ที่พ่อค้ามาถวายวันละก้อน ไม่ได้เสด็จไปแสวงหาอาหารที่อื่นเลย ความที่พระตถาคตทรงมักน้อยสันโดษนี้เนี่ย น่าสรรเสริญเหลือเกิน พระบรมศาสดา เสด็จมาตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุสงฆ์กราบทูล เรื่องที่กำลังสนทนาให้ทรงทราบ ก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย การละความโลภในอาหารของตถาคตในบัดนี้เนี่ย ยังไม่น่าอัศจรรย์ แม้ในกาลก่อน ตถาคตเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ก็ได้ละความโลภในอาหารมาแล้วเหมือนกัน แล้วก็ทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล นกแขกเต้า หลายพันตัว อยู่ในป่าไม้มะเดื่อแห่งหนึ่ง ใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคา ในป่าหิมพานต์ ในบรรดานกแขกเต้าเหล่านั้น พญานกแขกเต้าตัวหนึ่ง เมื่อผลไม้ของต้นมะเดื่อ ที่ตนอาศัยอยู่หมดสิ้นแล้ว ก็จิกกินหน่อใบหรือเปลือกซึ่งยังหลงเหลืออยู่ เป็นผู้ที่มีความปรารถนาน้อยอย่างยิ่ง สันโดษในอาหาร ไม่บินไปแสวงหาต้นอื่น เหมือนนกตัวอื่นๆครั้นดื่มน้ำในแม่น้ำคงคาแล้ว ก็จะบินกลับมาพักอยู่ที่ต้นมะเดื่อเหมือนเดิม พร้อมกับรำพึงถึงศีลที่บริสุทธิ์ มีใจมุ่งมั่นที่จะรักษาศีล จะได้หลุดพ้นจากการเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพื่อกลับ ไปเกิดเป็นมนุษย์ และจะได้สั่งสมบุญอย่างเต็มที่ ด้วยคุณคือความมักน้อยสันโดษของพญานกแขกเต้า มีอานุภาพถึงขนาด ทำให้ภพของท้าวสักกะ หวั่นไหวทีเดียว ท้าวสักกะ ทรงเห็นความมักน้อยสันโดษของพญานกแขกเต้า ก็ประสงค์จะทดลองดูว่า จะมีความมักน้อยนั้นมากเพียงไร จึงทรงบันดาลให้ต้นมะเดื่อ เหี่ยวแห้งด้วยเทวานุภาพ ต้นไม้ได้หักโค่นลง เหลือเพียงตอ แล้วก็เป็นช่องน้อยช่องใหญ่ปลูกไปหมด ขุยปลิวออกจากช่องของต้นไม้ ถึงกระนั้น พญานกแขกเต้าก็ยังจิกกินขุยเหล่านั้น แล้วก็ดื่มน้ำในแม่น้ำคงคาตามปกติ ไม่ยอมไปในที่อื่น ไม่พลั่นพรึงแรงลมและแสงแดด จับอยู่ที่ปลายตอมะเดื่อ โดยไม่รู้สึกหวั่นไหว ต่ออุปสรรคที่บังเกิดขึ้นทั้งสิ้น ท้าวสักกะทรงทราบว่า พญานกแขกเต้าตัวนี้เนี่ย มีความปรารถนาน้อยอย่างยิ่ง จึงปรารถนาจะให้พรและบันดาลต้นมะเดื่อ ให้เจริญงอกงามมีผลดกตามเดิม ว่าแล้วก็ได้เนรมิตพระองค์แปลงเป็นพญาหงส์ตัวหนึ่ง เสด็จลงจากเทวโลก บินตรงไปป่ามะเดื่อ จับที่กิ่งต้นไม้ต้นหนึ่งในที่ไม่ไกล แล้วก็ตรัสสนทนากับนกแขกเต้าว่า ต้นไม้อื่นที่มีใบเขียวมีผลดก มีอยู่เป็นอันมาก เหตุไรท่านจึงมีใจยินดี ในต้นไม้แห้งๆผุๆนี้เล่า ดูก่อนพญานกแขกเต้า ท่านเห็นโทษอะไรหรือ จึงไม่ยอมไปหาผลไม้ที่ต้นอื่น พญานกแขกเต้าตอบว่า เราเคยบริโภคผลของต้นไม้นี้น่ะ นับได้หลายปีมาแล้ว ถึงเราจะรู้ว่าต้นไม้นี้ ไม่มีผลอีกต่อไป ก็ต้องรักษาไมตรีไว้ให้เหมือนดังก่อน นกเหล่าใดล่ะคบหากันเพราะต้องการผลไม้ ครั้นรู้ว่าต้นไม้นั้นไม่มีผล ก็ละทิ้งต้นไม้นั้นไปเสีย นกเหล่านั้นไม่ได้รักษาน้ำใจ จึงทำให้มิตรภาพนั้นไม่ยั่งยืน พระอินทร์ได้ตรัสชมเชยว่า ความเป็นเพื่อน ความมีไมตรี ความสนิทสนมกัน ท่านได้ทำไว้ดีแล้ว ถ้าท่านชอบใจทำนั้น ท่านก็ควรเป็นผู้ที่ วิญญูชนทั้งหลายจะสรรเสริญ ดูก่อนพญานกแขกเต้า ผู้ชาติวิหก มีปีกเป็นยานพาหนะ มีคอโค้งเป็นสง่า เรานั้นจะให้พรแก่ท่าน ท่านจงเลือกเอาพรตามที่ใจปรารถนาเถิด พญานกแขกเต้าได้ฟังดังนั้นก็ดีใจ ทูลขอว่า อยากให้ตอมะเดื่อนี้เน่ะ เป็นต้นไม้ที่มีผลดก ให้ ร่มเงาแก่สัตว์ทั้งหลายเหมือนเดิม ท้าวสักกะเทวราชก็ส่งวักน้ำ มาประพรมต้นไม้ กิ่งก้านของต้นมะเดื่อก็งอกงาม ให้ร่มเงาเย็นสบาย เป็นที่น่ารื่นรมย์ แล้วก็ทูลว่า ข้าแต่ท้าวสักกะเทวราช ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญสุข พร้อมด้วยพระญาติทั้งปวง เหมือนดังข้าพระบาทมีความสุข เพราะได้เห็นต้นไม้ผลิดอกออกผลในวันนี้เถิด นี่ก็เป็นตัวอย่างของความมักน้อยสันโดษนะจ๊ะ ผู้รู้ทั้งหลาย ท่านจะไม่เสียเวลาในการ ดิ้นรนแสวงหา สิ่งที่ไม่ใช่แก่นสาร ซึ่งเป็นเพียงสุขนอกตัว ชั่วครั้งชั่วคราว และก็ไม่ยึดติดในรูปเสียง กลิ่นรสสัมผัสเหล่านั้น ซึ่งไม่จีรังยั่งยืน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเพิ่มเติมบุญบารมี ให้กับตนเองแล้ว ท่านจะทุ่มเทใช้สติปัญญา และเอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว จะไม่ทำย่อหย่อน มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังความสามารถแค่ไหน ก็จะนำออกมาใช้อย่างเต็มที่ ฉะนั้น ต้องนำความสันโดษมาใช้ให้มันถูกหลักวิชา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ จะได้สมกับเป็นพุทธศาสนิกชน ผู้ประพฤติธรรมอย่างแท้จริง แล้วก็ให้มันเพิ่มเติมความบริสุทธิ์ให้กับตัวเอง ด้วยการนั่งธรรมะให้ได้ทุกวัน ภาคเพียรพยายามเรื่อยไป แล้วสักวันหนึ่ง เราจะสมปรารถนา ได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในกัน ทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดี ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ